สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างมาฝากกันเช่นเคยนะคะก็เป็นตัวอย่างที่เราเตรียมจะจัดส่งนะคะอันนี้ก็เราทำชื่อแล้วนะคะการทำชื่อลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีภาษาจีนก็สามารถทำได้หมดและที่สำคัญก็เลือกฟอนต์ตามที่เราชอบได้ด้วยนะคะลงไปในบนปากกานะคะเป็นชื่อที่เราต้องการแล้วก็ปากการุ่นที่เราเลือกนะคะอย่างตัวด้ามนี้นะคะก็จะเป็นตัวด้ามของ Parker VIP เป็นตัว Sonnet Essential นะคะก็จะเป็นตัวคอลเลกชันที่เป็นตัวด้ามสี two-tone แบบนี้เป็นสแตนเลสทั้งด้ามนะคะปกติแล้วถ้าเกิดเป็น Sonnet 17 นะคะหรือ Sonnet 07 จะเป็นพวก body ที่เป็นสีเดียวกันทั้งด้ามไม่ว่าจะเป็นดำ matte black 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 นะคะตัวนี้เป็น Sonnet Essential นะคะก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้โดยที่ข้างล่างตรงนี้นะคะตัว body ด้ามนะคะก็จะเป็นสีสีในคลิปนี้มีตัวอย่างให้ชม2สีนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสีแดงนะคะแล้วก็สีตัวนี้เป็น Orange Gold นะคะออกส้มนิดนึงนะคะเวลาที่เราใส่ชื่อลงไปอันนี้เป็นตัวอย่างของชื่อภาษาไทยนะคะก็จะได้ออกมาคมชัดสวยงามมากเลยนะคะ ก็เป็นตัวของฝากของขวัญได้เป็นอย่างดีนะคะให้กับผู้ใหญ่ตรงนี้นะคะจะมีชื่อระบุอยู่นะคะเป็นตัว Parker แล้วก็แหนบนะคะตัวด้ามประมาณนี้ใช้งานง่ายนะคะเป็นตัวด้ามหมุนเวลาจับออกมาก็จะพอดีมือแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูสวยงามนะคะก็ใส่มาพร้อมกับกล่องที่เป็นกล่อง VIP ของ Parker นะคะแล้วก็เวลาเราเป็นของขวัญเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ห่อของขวัญนะคะให้สวยงามได้เลยนะคะถัดมานะคะจะเป็นตัว Parker Jotter นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Jotter XL แล้วก็ตัวนี้เป็น Jotter Stainless นะคะ สำหรับตัว Jotter XL นะคะตัวด้ามตัวนี้นะคะจะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าตัว Jotter Stainless นะคะแล้วก็ตัว XL 2 ตัวนี้นะคะเป็นคนละ คอลเลคชันกันนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Matte Grey นะคะก็จะเป็น XL ที่เป็น Two Tone นะคะก็มีตรงหน้าตรงฝั่งนี้เป็นสีออกเทานะคะแล้วก็ในส่วน top ด้านบนก็จะเป็นสีออกเงินตรงนี้ก็จะมีเขียนชื่อของแบรนด์ Parker อยู่แหนบตัวด้ามจะเป็นลักษณะตัวนี้เลยนะคะก็ใช้งานเป็นตัวด้ามกดสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว XL Monochrome นะคะก็คอลเลกชันนี้นะคะมีอยู่ด้วยกัน4สีเงินทองดำแล้วก็ pink gold นะคะตัวนี้เป็นตัวด้าม pink gold ก็คือตัวอะไหล่ของเขานะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวด้ามทั้งหมดเลยก็จะประมาณนี้สวยงามนะคะโอเค สำหรับตัวถัดมาเป็นตัว Jotter สแตนเลสนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งที่เป็นสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่สีทองสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นสีออกม่วงวิกตอเรียนะคะ แล้วก็สี orange นะคะ เป็นแบบส้มอมทองนะคะ ประมาณนี้สีคล้ายๆกันกับตัว SE เลย <coughs> ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปนะคะ สีเงินก็ทำชื่อได้สวย แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดูนะคะ งานของเราจะค่อนข้างคมชัดมากเลย <coughs> ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวแบรนด์ Pentel บ้างนะคะ ตัว Pentel ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Pentel Sterling ที่เป็นอะไหล่สี rose gold นะคะ อะไหล่สี rose gold เนี่ยเขาทำมามีทั้งหมด 2 สีด้ามเงินแล้วก็ด้ามดำนะคะ จะประมาณนี้ ก็ใส่ชื่อลงไปก็จะได้สีแบบนี้นะคะ เป็นตัวด้าม Pentel ลูกลื่นก็เป็นทรงด้ามหมุน ถัดมาฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัว Pentel Twist น้ำหมึกเจลนะคะตัวนี้เราใช้หมุนออกมาเช่นเดียวกันนะคะ เวลาด้ามสีทองก็จะได้ออกมาประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Lamy All Star นะคะ รุ่นสี Limited นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ Made in เยอรมันนะคะ สี ตัวนี้เขาเรียกว่าสีเพโทนะคะ เป็นตัว Limited ปี 2023 ของแบรนด์ Lamy เวลาที่เป็นสีพิเศษนะคะ ก็คือเขาทำมาสำหรับคอลเลคชันปีนั้นนะคะ แล้วก็พอปีถัดไปก็จะไม่มีผลิตเพิ่มแล้วนะคะ แพ็กเกจกล่อง แพ็กเกจถุงนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวด้ามเลยเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ สีกล่องของเขาก็จะมาประมาณนี้แล้วก็มีแพ็กเกจถุงก็จะสีเดียวกันกับตัวด้ามนะคะโอเค ก็จะเป็นรุ่นสีพิเศษของปีนั้นๆ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ตัวอย่างเราก็มีให้ชมประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญนะคะ เราก็สนใจเป็นปากกานะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แอดนะคะ TikTok หรือว่า IG ก็สำหรับคลิปต่างๆนะคะ ที่มีลงไว้ใน YouTube ก็สามารถกดติดตามได้นะคะ ที่ช่อง Penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ